ฮุนไดของเราเป็น Staria นะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัว สองจุดสอง นะคะ รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะ ตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ข้างเลยนะคะ สองฝั่งเลยนะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเลย เวลาไปไหนใกล้ไกลสะดวกสบายนะคะ แล้วก็นั่งไปหมดเลย แล้วก็แอร์ทุกจุด ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับฮุนไดของเราเป็น Staria นะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัว สองจุดสอง นะคะ รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ มาพร้อมกับสีดำออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟตัว Daytime นะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวไฟหน้านะ แล้วก็กระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็เป็นตัวฮุนไดนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ เป็น เป็นไฟหน้าใน แอล อี ดี ตัวเป็นตัว multi reflector นะคะ ตัวนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูขอบยางกันนะคะ ตัวยางของเขานะคะ ตัวนี้นะ เป็นยางโยโกฮาม่านะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้นะนะคะ ตัวนี้นะ ปียางปียี่สิบสองนะคะ ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะ ไฟเลี้ยวข้างตรงกระจกพับข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยตรงนี้นะ เดี๋ยวดูด้านในกันค่ะ ตัวด้านในนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นภายในสีครีมนะคะ ตัวนี้นะเป็นเบาะภายในสีครีมกันเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้าทั้งหมดจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยของเขานะ ก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะอ่ะดูเลขไมล์นะคะ ตัวเลขไมล์จะอยู่ที่หนึ่งแสนนะคะ ตัวเลขไมล์หนึ่งแสนกับ เก้าพัน นิดๆ พวงมาลัยของเรานะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control ให้ตัวนี้นะ เป็น cruise control นะคะ มาพร้อมหน้าจอ touch screen ตัวนี้เลยนะคะระบบตัวนี้เลยนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ สบายๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้นะคะอ่าตัวนี้แล้วก็มาดูตัวเกียร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนะ ตัวนี้นะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างอ่ะตัวนี้เลย ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างเลยนะคะสองฝั่งเลยนะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ ค่ะ ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะ ฮุนไดสัญลักษณ์นะคะ Staria นะคะ ตัว สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะลูกค้านะคะ ดูดูด้านหลังนะ อ่า ด้านหลังตัวนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ จะเป็นตัวเปิดธรรมดานะคะ ตัวนี้ไม่มีไฟฟ้านะคะ อ่า มาพร้อมกับข้างหลังนี่กว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวนี้นะเวลาไปไหนใกล้ไกลสะดวกสบายนะคะ แล้วก็นั่งไปหมดเลย แล้วก็แอร์ทุกจุดมีให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ มีแอร์ทุกจุดให้หมดเลยนะคะ HYUNDAI Staria ของเรานะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ รุ่น สองจุดสอง รุ่น S นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น S นะคะลูกค้านะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ออกห้างแบบนี้เลย ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาโปรโมชั่นวันนี้จัดให้แบบแน่นๆ จุกๆ ไปเลย หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อันนี้ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะเบอร์โทรดาวนะ ศูนย์เก้ หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง หรือว่า add ไลน์มาคุยกันนะคะ ได้เป็นเจ้าของครอบครองรถคันนี้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาโปรโมชั่นแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ติดต่อคุณดาวฝ่ายขายนะคะ เบอร์โทรดาวลงไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์ได้เลย โปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะ ใครอยากได้นะ อันนี้ของมาไวไปไว อันนี้บอกเลยว่ามาไวไปไว รถสวยสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ